YouTube Channel รุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจนราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลงราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไปตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่ ราคาขายส่งผักกาดขาวหรือลุยจากตลาดกลางวันนี้11-13บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักกาดแก้วจากตลาดกลางวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักกาดส้อยจากตลาดกลางวันนี้35-40บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักกาดหอมจากตลาดกลางวันนี้10-20บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกวางตุ้งดอกจากตลาดกลางวันนี้16-20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกวางตุ้งใบจากตลาดกลางวันนี้14-18บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งยอดคณะจากตลาดกลางวันนี้24-28บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งต้นคณะจากตลาดกลางวันนี้16-18บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล,ลำปลีเขียวจากตลาดกลางวันนี้8-14บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกะหล,ลำปลีขาวจากตลาดกลางวันนี้13-25บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกะหล,ลำปลีม่วงจากตลาดกลางวันนี้20-30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกระลำหัวใจจากตลาดกลางวันนี้14บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหลำดอกจากตลาดกลางวันนี้18-25 right ถึง25บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลางวันนี้8-10ถึง10บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักบุ้งจีนจากตลาดกลางวันนี้16-20ถึง20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักบุ้งไทยจากตลาดกลางวันนี้90-100ถึง100บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักบุ้งนาจากตลาดกลางวันนี้2 5บาถึง30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งถั่วฝักยาวจากตลาดกลางวันนี้3 6บถึง40บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งถั่วพูจากตลาดกลางวันนี้3 5บาถึง50บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งถั่วลันเตาจากตลาดกลางวันนี้85บาทต่อกิโลกรัม <R aff i>. ราคาขายส่งถั่วลันเต э หาหวานจากตลาดกลางวันนี้85บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งถั่วงอกจากตลาดกลางวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งบวบหอมจากตลาดกลางวันนี้ 20- บถึง24บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งบวบเหลี่ยมจากตลาดกลางวันนี้1 8ถึง20บบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งบวบงู จากตลาดกลางวันนี้24-32ถึงบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งแจงกวาจากตลาดกลางวันนี้15-18ถึงบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งแจงร้านจากตลาดกลางวันนี้20-25บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งแจงไทยออนจากตลาดกลางวันนี้24-26ถึงบาทต่อกิโลกรัม ราคาขายสูงแตงโมอ่อนจากตลาดกลางวันนี้16-20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายสูงมะระกีนกจากตลาดกลางวันนี้20-24บาทต่อกิโลกรัมราคาไขยสูงมะราจีนจากตลาดกลางวันนี้26-30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายสูงฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลางวันนี้8-12บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักเขียวแก่จากตลาดกลางวันนี้7-9บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักชีไทยจากตลาดกลางวันนี้70-80บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งรากผักชีจากตลาดกลางวันนี้80-100บาท offerings. ต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักชีลาวจากตลาดกลางวันนี้40-50บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผ <land> ักชีฝรั่งจากตลาดกลางวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งขึ้นช่ายจากตลาดกลางวันนี้5 0าสบถึงหกบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งต้นกระเทียมจากตลาดกลางวันนี้6 0สิบถึงเจบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งขิงซอยจากตลาดกลางวันนี้25บาบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งขิงอ่อน จากตลาดกลางวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งขิงแก่จากตลาดกลางวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งคาอ่อนจากตลาดกลางวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งคาแก่จากตลาดกลางวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งต้นตะไคร้จากตลาดกลางวันนี้12บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระชายซอยจากตลกาดกลางวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกระชายหัวจากตลกาดกลางวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะนาวจากตลกาดกลางวันนี้1บาท2 0สตางถึง2บาท50สตางต่อลูกราคาขายส่งลูกมะกรูดจากตลกาดกลางวันนี้20บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลางวันนี้50-60บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งหอมแดงตัดจุกจากตลาดกลางวันนี้45-60บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลางวันนี้22-27บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกระเทียมไทยมัดจุกจากตลาดกลางวันนี้ 8 0บถึงาบาทต่อกิโลกรัมราคาขา, <enfant. S 2> า,า,า,ายส่งกระเทียมไทยแกะกรีบจากตลาดกลางวันนี้40-50บถึงาบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพร no ิกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลางวันนี้190-220บถึงบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกมันสดดำจากตลาดกลางวันนี้40-50บถึงาบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกกระหยง จากตลาดกลางวันนี้1 5 0บถึง160บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกกินดาแดงจากตลาดกลางวันนี้ 100- ถึง120บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกกินดาเขียวจากตลาดกลางวันนี้6 0บถึง70บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกซูเปอร์ฮอตเขียวจากตลาดกลางวันนี้7 0ถึง100บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพร <Amanda> ิกซุปฮอตแดงจากตลาดกลางวันนี้1 1 0บถึง140บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกยำเขียวจากตลาดกลางวันนี้3 5บาถึง50บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกยำแดงจากตลาดกลางวันนี้3 5บาถึง50บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกยำขาวจากตลาดกลางวันนี้3 5ถึง50บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเขียวจากตลาดกลางวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลางวันนี้5 0าสบถึงหกบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเหลืองจากตลาดกลางวันนี้เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกยอดสนเขียวจากตลาดกลางวันนี้หกสิบถึงเจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยอดสวนแดงจากตลาดกลางวันนี้6 0สิบถึงแปบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกหยวกจากตลาดกลางวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกหวานเขียวจากตลาดกลางวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกหวานแดงจากตลาดกลางวันนี้90บบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกหวานเหลืองจากตลาดกลางวันนี้ 90บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งพริกไทยอ่อนจากตลาดกลางวันนี้1 1 0่งบถึงหนึบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งใบสะระแหน่จากตลาดกลางวันนี้8 0ดสิบถึงหนึบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งใบมะกรูดจากตลาดกลางวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งใบแมงลักจากตลาดกลางวันนี้15-20ถึงบาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบโหระพาจากตลาดกลางวันนี kind of ้ kilogram, Straße, up, drinking, hint, bah, endpoint, 2 0บถึง25บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งใบกะเพราจากตลาดกลางวันนี้1 5ถึง20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งใบยี่ราจากตลาดกลางวันนี้2 5บาถึง30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งต้นหอมจากตลาดกลางวันนี้6 5บาถึง80บบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกุยช่ายดอก จากตลาดกลางวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกุยช่ายขาวจากตลาดกลางวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกุยช่ายเขียวจากตลาดกลางวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งดอกหอมจากตลาดกลางวันนี้40-50บถึงาบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งหัวเชยเท้าจากตลาดกลางวันนี้1 0 1ถึงบาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแค่รถไทยจากตลาดกลางวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือเทศถั่วแดงจากตลาดกลางวันนี้2 5บาถึง30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลางวันนี้65บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือเทศสีดาจากตลาดกลางวันนี้2 5บาถึง30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือเทศราชินี จากตลาดกลางวันนี้5 0าสบถึงห้าบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือเทศเชอรี่จากตลาดกลางวันนี้5 0าสบถึงห้าบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือไข่เต่าจากตลาดกลางวันนี้3 4มสบถึงสาบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือพวงไม่เด็ดขั่วจากตลาดกลางวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือพวงเด็ดขั้ว จากตลาดกลางวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือม่วงจากตลาดกลางวันนี้24ถึง30บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือยาวจากตลาดกลางวันนี้32ถึง3าบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือลิงจากตลาดกลางวันนี้20ถึง28บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือเปาะจากตลาดกลางวันนี้ 23-25บาถึง25บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือลายจากตลาดกลางวันนี้30-34บถึง3าบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือเหลืองจากตลาดกลางวันนี้40-45บถึง45บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือสดิ้งจากตลาดกลางวันนี้24-30บถึง3าบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะเขือม่วงก้านเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 100บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะละกอดิบจากตลาดกลางวันนี้1 1ถึง14บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะละกอฮอลแลนด์จากตลาดกลางวันนี้2 5บาถึง,อองนน33บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งฟักทองสีเมืองจากตลาดกลางวันนี้1 5ถึง20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งฟักทองคางคกใหญ่ จากตลาดกลางวันน yup. ี้15-20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งลูกน้ำเต้าจากตลาดกลางวันนี้16-20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งชะอมจากตลาดกลางวันนี้15-16บาทต่อกมราคาขายส่งกระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลางวันนี้20-24บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ 20-24บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผกักกระเฉดมัดใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 200- 250บาทต่อมัดราคาขายส่งยอดผกักกระเฉดมัดเล็กจากตลาดกลางวันนี้12-14บาทต่อมัดราคาขายส่งนอไม้ฝรังเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 100- 180บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งนอไม้ไ่หวาน จากตลาดกลางวันนี้10-12บาทต่อกิโลกรักมราคาขายส่งนอไม้ไผ่รวกจากตลาดกลางวันนี้10-14บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งนอไม้ไผ่ตรงจากตลาดกลางวันนี้40-50บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักหวานบ้านจากตลาดกลางวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งผักหวานป่าจากตลาดกลางวันนี้ 90บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งมะรุมจากตลาดกลางวันนี้2 0บถึง3าบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งดอกขจอนหรือดอกสลิดจากตลาดกลางวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งใบบัวบกจากตลาดกลางวันนี้13บาทต่อกำราคาขายส่งผักแพลวจากตลาดกลางวันนี้13บาบาทต่อกำราคาขายส่งสายบัว จากตลาดกลางวันนี้18-20ถึง20บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งดอกแคจากตลาดกลางวันนี้4 0ถึงห0าบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งใบชาพลูจากตลาดกลางวันนี้4 0บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งหัวปลีจากตลาดกลางวันนี้8 hm. 1ถึง10าทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งเห็ดฟางจากตลาดกลางวันนี้ 1 1 0บถึง120บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลางวันนี้6 0บถึง70บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลางวันนี้8 0บถึง140บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งเห็ดขอนขาวจากตลาดกลางวันนี้ 110- บถึง120บบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งเห็ดกระด้างจากตลาดกลางวันนี้ 17 0บาทต <W> ่อกิโลกรัมราคาขายส่งเห็ดหูหนูจากตลาดกลางวันนี้5 5าสบาถึงหกบาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งเห็ดหอมสดจากตลาดกลางวันนี้1 6 0บาทต่อกิโลกรัมราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบือเล็กจากตลาดกลางวันนี้8บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบือกลางจากตลาดกลางวันนี้20บบาทต่อวี ราคาขายส่งกล้วยน,น้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้40บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้30บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่กำแเพงเพชรเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้40บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้45บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็ก จากตลาดกลางวันนี้25บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้35บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้40บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้300บาทต่อเข่งเข่งละ7หดวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ 400บาทต่อเข่งเข่งและเจ็ดวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบืรอใหญ่จากตลาดกลางวันนี้600บาทต่อเข่งเข่งและเจ็ดวีจบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตรมาณที่นี้ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสลับคลิปนี้สวัสดีครับ